วันนี้อาจุมาเกาหลีคนหนึ่งไม่อยู่ก็เลยเราเชิญแขกผู้มีเกียรติพิเศษพาดึงมาที่นี่เพื่อที่จะกินเนื้อวัว
ใช่
ชอบชอบชอบ
เย้ สวัสดีค่ะอาจุมา
สวัสดีค่ะ อาจุมาพาชมเกาหลี เย้
อาจุมาเนี่ย นะอาจุมาเนี่ย
เออยังสาวอยู่โอ้
ยังสาวอยู่ ค่ะ
my god วันนี้เรามาร้านไหนครับ
ทงอี
เย่เราสั่ง생갈비, 양념갈비, 낙지볶음 อีกอันหนึ่ง갈비탕
โอเคคาลบีคือ
갈비 คือซี่โครงวัวนะคะเย
ซี่โครง ซี่โครงวัวโอเค
้เห็นไหม
นี่คือ
โอเคกล้องเห็นไหม
เซง เซงคาลบี
갈 비 อันนี้เป็น갈비
ใช่ซี่โครงแต่
ซี่โครง
มันไม่ใช่มีแต่ซี่โครงนะมีเนื้อด้วย
yes yes มันจะอยู่แบบบริเวณกระดูกแต่ว่าเขาก็แบบหั่นมาแบบใช่เราสั่งสองที่ก็เลยน่าจะที่หนึ่งก็มีสองแถว
แล่แล่ ใช่ มันก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้ คน
แล้วก็อีกอันหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 양념 갈 비
ยังยองกาบี이렇게 할까?
ใช่
이렇 게?
이거 우리 프로 유튜버
이렇 게. อ๋อ
เป็น양념갈비ก็มักซอสซีอิ๊ว
หมักซอส ใช่
นะคะ ก็รสชาติหวานๆเข้มๆนะคะ เจ้านายจะย่างให้นะคะ
เออ
เจ้านายจะย่างให้โอ้ตื่นเต้น
โอเค
ต้องมีเสียง เสียงเหมือนฝนตก
ที่เกาหลีอ่ะเขากินอันเนี้ยตอนไหน
ก็วันพิเศษอะประเทศไทยก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่ใช่ไหมคะก็เลยเกาหลีก็เหมือนกันก็เลยวันพิเศษคืออย่างเช่นวันเกิดของพ่อแม่หรือตอนเหมือนวันจบเรียนอะไรเงี้ยค่ะวันพิเศษ
สูงใช่ อ่า ได้งานใหม่
ใช่ได้งานใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ต้องมีงานที่แบบต้องฉลองฉลองอะไร
ได้ของรางวัลอะไร
something พิเศษถ้าอย่างนั้นต้องกินเนื้อวัวที่เกาหลีอะค่ะเนื้อวัวเราเรียกว่าฮานู
อืม อืม
ก็ฮานูหมายถึงว่าเนื้อวัวเกาหลี
ใช่
แต่คือต่างกันยังไงคือเนื้อวัวเกาหลีอะค่ะเขากินธัญพืช
เขากินเมล็ดพืชธัญพืช
ใช่ ใช่
ต่างกับวัวต่างประเทศที่แบบกินหญ้า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ถ้าไปเกาหลีก็ต้องกินเนื้อวัวเกาหลีฮานู
อ่า ฮานูโอเค
อร่อยมากๆเนื้อนุ่ม
จำไว้จำไว้
นิ่มอร่อย
เออ
เย้ชิ้นแรกชิมดู
ขอกินนะคะ
ถ้าเป็นชิ้นแรกนะคะคือ
อ่า
คนเกาหลีชอบจิ้มกับเกลือ
โอเค
กับน้ำมันงาแล้วก็อย่าลืมถ้าเป็นเนื้อวัว อย่าย่างเยอะโอ้นานๆนะคะถ้า
มัน เหนียว
โอ้เหนียวเดี๋ยว
เหนียวเหนียวเหนียว เป็นไงคะนุ่มไหม 대박이지 대박 ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้านาย ที่ย่างให้แบบอร่อยอร่อย
맛있 어 ของฟรีอร่อยตลอดนะคะ
ให้ดูว่ามันแบบมีความจุยซี
โอ้ 프로 유튜 버 เย้
่
เราจะแนะนำ사장님เจ้าของร้าน
ใจดี
안녕하 세 요
안 녕하 세요
안녕하세요
ค่ะอันนี้เป็นเจ้าของร้านทงอีนะคะได้
จริงๆใน
สามร้านเลย
ใช้สามร้านเลยคาโบเร่
ยังคะ
명가 동이
อืม
สามร้านร้านเดียวกันนะคะ เจ้าของเดียวกัน แต่ว่าแต่ละร้านรสชาติก็ใกล้เคียงก็มีแต่ว่าบางเมนูนะคะมี
ใช่ โดดเด่น
โดดเด่นด้วย
อ๋อ
ว้าว เห็นไหม 낙지볶음
대박
대박แต่เห็นว่ามีพริกขี้หนู
มีพริกขี้หนู
เยอะมาก
หน้าแดง
ลองชิมดูไหม
ลองชิมไหม
ชิมดูชิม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 ก่อนชิมก่อน 맛있어 맛있어. 진짜 태국 사람들이 진짜 좋아할 그 매운맛이야. 맞지?
อืม
말해요 말해요.
อืม
อร่อยเหรอคะ
매운데 맛있어요.
เผ็ดเลยใช่
청양고춧가루 제가 한국에서 조금씩 갖고 와요.
ที่เกาหลีมีพริก
พริกหลายสายชนิด
ใช่หลายชนิดแต่เผ็ดที่สุดคือเราเรียกว่า청양고추
อ่า
사장님บอกว่าพริกป่น 청양 고추
เอาตัวนั้น เอาตัวนั้นเลย
เอามาจากเกาหลีเดี๋ยวก็ใส่นี้
ม้วน
ต่อไป
ต่อไป
<gasps> ฉันชอบ양념
อ๋อเพราะว่ามันมีรสชาติในเนื้อไง
ใช่
บางคนชอบแบบห่อใช่ไหมคุณแอน
Yes ใช่ค่ะก็แล้วแต่ตามที่ชอบ
ใช่
ชอบอะไรคะ양념갈비 를 생갈비
เซงคาลบี
อ๋อ
เมื่อก่อนชอบไอ้ยางยองแต่ตอนนี้เซงคาลบี
อืม
ต่อไป
빠바바바 이렇게 보여주나? เมื่อก่อนถ้าไปงานแต่งของ
อ๋อ ของที่เกาหลีถ้าไปงานแต่งงานก็จะให้
ใช่ ให้น้ำซุป 갈비
예.
น้ำซุปคาบิทัง
탕
예. 그래서 이거 이름이 잔치국수예요.
แล้วก็
ชันชี
ก้ อน갈비탕ให้잔치국수
คือเมื่อตอนนี้เกาหลีแบบว่าคนมีเงินเยอะแล้วมีเป็นประเทศที่ใช่เป็นประเทศที่มีความร่ำรวยมากขึ้นก็เลยให้แบบซี่โครงวัวเลย
ใช่ใช่พอกินได้พอกินได้ หมดเลยนี่ก่อนให้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะผู้อาวุโสค่ะเรามีมารยาท
ค่ะ อาจจะชี
일단 갈비부터
โอเคจาน
맛 있는 갈비.
จาน
짠. 사장님이 저 감독님에게
네, 맛있게 싸드릴게요. 기다려요. 이게 좀 딱.
เป็น 코리아 스타일.
ตรึนตรึนตรึนเออบา
ปาราบาบาบา
ออกมา
맛있어 맛있어?
ออกมาถ้าทุกคนนะคะอยากจะมาชิมอาหารเกาหลีที่รสชาติแบบเกาหลีเกาหลีดั้งเดิมเลยเชิญที่ Korean Town ชั้นหนึ่งมี3ร้านด้วยกัน
가보레 명가 동이นะคะ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเลย
ใช่เราการันตี 100% นะคะรสชาติเหมือนเกาหลีนะคะ
Ready.
<laughs> โอเคงั้นเราเจอกัน episode ต่อไปนะคะ bye bye สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ